สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะ มื้อนี้สาวบัวสิพาทุกคนมาเบิ่งต้นเลม่อนเนาะพี่น้องเนาะ สิพาทุกคนมาเบิ่งแล้วก็สิมาเผยเคล็ดลับเนาะพี่น้องเนาะ มาเผยเคล็ดลับในการที่สิเฮ็ดให้ลูกเลม่อนของเฮาดกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสาวบัวสิมีวิธีการแบบใด แต่ก่อนอื่นสาวบัวสิพาทุกคนไปเบิ่งเลม่อนของสาวบัวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตามสาวบัวมาเบิ่งเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ต้นเลม่อนของสาวบัวต้นน้อยๆ หนึ่งพี่น้อง ต้นบ่เพียงฮอดแอวพี่น้อง นี่สังเกตเบิ่ง แต่ว่าสังเกตเบิ่งลูกมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ ต้นน้อยๆ แต่ว่าลูกนี่พี่น้องเอ้ย ลูกดกขนาดเนาะพี่น้อง นี่แหละก็คือทั้งเบิดทั้งมวลมันก็ต้องมีเคล็ดลับเนาะพี่น้องเนาะ มีเคล็ดลับในการที่สิเฮ็ดให้ลูกดกเนาะ แล้วก็ในมื้อนี้สาวบัวก็สิมาบอกเคล็ดลับเนาะพี่น้องเนาะ บอกเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ที่สาวบัวมีเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว บ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ สาวบัวสิให้ทุกคนมาเบิ่งกันเลยว่าเคล็ดลับของสาวบัวแม่นหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ เคล็ดลับของสาวบัวก็ง่ายๆ เลยพี่น้องเนาะ นี่ก็อย่างที่ทุกคนฮู้ดีอยู่แล้วเนาะว่าฟาร์มของสาวบัวนี่คือเป็นฟาร์มผักที่บ่ใส่สารเคมี ก็คือเว้าง่ายๆ คือว่าปลอดสารเคมีเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วปุ๋ยของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นปุ๋ยจากเศษอาหารเนาะ ที่สาวบัวก็เคยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายคลิปแล้วเนาะ เกี่ยวกับการผสมปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮาใส่เศษอาหารเนาะพี่น้อง เศษอาหารที่เฮาเหลือกิน หรือว่าเศษผักเศษผลไม้เนาะ มาทำการหมักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อันนี้คือเป็นปุ๋ยที่เฮาหมักเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเคล็ดลับของเฮาก็คืออยู่หม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิเอาปุ๋ยนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารเนาะ มาใส่ให้ต้นของเลม่อนเนาะพี่น้องเนาะ สาวบัวปลูกใส่กระสอบเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกระสอบรุ่นอันบิ๊กไซส์เนาะพี่น้องเนาะ รุ่นบิ๊กไซส์ เพราะว่ามันอยู่ดาดฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ต้องปลูกแบบนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ถือว่าเนาะพี่น้องเนาะ ลูกดกขนาดพี่น้อง ช่วงก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ มันแดดแฮงเนาะ มันแดดแบบอัน แดดจัดฮ้อนจัดนะพี่น้องเนาะ มันก็เลยมีบางลูกที่มันซีดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ฝนก็เริ่มอันตกแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิดีขึ้นเรื่อยๆ เนาะ เห็นบ่ นี่เคล็ดลับของสาวบัวก็ง่ายๆ เลยพี่น้องเนาะ ก็คือใส่เศษอาหารเนาะพี่น้องเนาะ เศษอาหารที่เฮาเหลือกินเหลือนี่ล่ะพี่น้อง เหลือกินเหลือใช้เนาะ สิเป็นเศษข้าว เศษอีหยังก็ได้ที่เป็นเศษอาหารเนาะพี่น้องเนาะ เศษผัก เศษผลไม้ก็มาผสม ส่วนว่าวิธีการหมัก วิธีการผสมเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดที่ยังบ่เคยเห็นเนาะ ก็เข้าไปเบิ่งในคลิปเก่าๆ ที่สาวบัวเคยเฮ็ดไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวบัวได้เฮ็ดคลิปนั้นไว้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจ นี่ก็ง่ายๆ เลยพี่น้องเนาะ แค่เพียงเฮาหมักเศษอาหารให้ได้ที่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็เอามาใส่บริเวณต้นเนาะพี่น้องเนาะ บริเวณอันโคนต้นของเขาเนาะ แล้วเฮาก็พรวนๆ ดิน แล้วก็ทำการรดน้ำปกติทั่วไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วลูกของเขาก็สิดกขึ้นมานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ เริ่มมีดอกใหม่ก็มีพี่น้องเนาะ ไอ้ส่วนใหญ่ก็ใหญ่ไปเนาะ ส่วนกำลังมีดอกก็เริ่มออกมาเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ อันนี้ต้นน้อยๆ เด้นี่พี่น้อง ขนาดต้นน้อยๆ หนึ่งเด้นี่ นี่เห็นบ่ กำลังจ่อก็มี นี่กำลังเป็นดอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละคือเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่เคล็ดลับในการปลูก สิเป็นหมากนาวก็ได้พี่น้องเนาะ หรือว่าพืชผลเนาะพี่น้องเนาะ พืชผล พืชกินหมากเนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็นำไปทดลองใช้ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สาวบัวก็ใช้สูตรนี้เป็นประจำเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละการันตีด้วยนี่แหละภาพที่พี่น้องเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองไปทดลองใช้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ เนาะ ที่สาวบัวนำมาฝากมาต้อนพี่น้องในมื้อนี้เนาะ ก็หวังว่าหลายๆ คนก็คงสิถืกอกถืกใจเนาะ จั่งใดก็ขอฝากไว้นำแหน่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับช่องสาวลาวบ่าวแถงคนพลัดถิ่นเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงอกแรงใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบัวในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปให้นำแหน่เด้อพี่น้องเนาะ